นี่คือร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับทุกคนเราสามารถเลือกซื้อคันเบ็ดได้ตามสบายเลย และนี่คือร้านเหยื่อตกปลา ส่วนร้านนี้คืออุปกรณ์จับปลาต่างๆ ส่วนร้านนี้ปลาที่เราตกได้ เราเอามาขายร้านนี้เลย ส่วนร้านนี้คือน้ำยาครับทุกคน เราสามารถคุยกับนักวิทยาศาสตร์ได้ เราจะผสมเหยื่อตกปลาอย่างไร ส่วนร้านนี้คืออุปกรณ์ดำน้ำครับทุกคน นี่ไงมีห่วงยางแล้วก็มีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง ถ้าเราอยากออกไปตกปลาข้างนอก เราก็ซื้อเรือได้เลย นี่ มีให้เลือกหลายคันเลย เห็นไหม
พ่ออยู่ไหนอะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ตก
Roblox ครับทุกคน เย้
แต่ว่าเป็นเกมตกปลา
เราจะมาทำ quest ตกปลากันนะครับทุกคนวันนี้ quest ของเราก็คือ จับปลาหนึ่งตัวปลาในตำนานนะครับทุกคน มาดูกันว่า พี่จะจับปลาในตำนานหนึ่งตัวได้หรือเปล่าว่ามันจะยากแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ
มีหรือเปล่า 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 มีหรือเปล่า
อ้าวไอเดีย นี่ปลาอะไรปลาทูหรือเปล่า
ไม่ใช่
หรือปลาคาร์ฟ
มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะจะพ่อไปตกก่อน
นี่เดี๋ยวหนูโชว์ให้หมดนะ
นึบ
นี่ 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 ไปด้วย
มาดิ
ให้แม่อยู่กับเพื่อนหลายคนนะ
พ่อ พ่อซื้อเรือแล้ว
เจ็ตสกีคืออะไร
ก็เอาไว้ขี่ ไว้ขี่เล่น
ขี่ยังไง
แม่ขับไม่ได้มันของเพื่อน
จุดข้างนอกคือเกาะนะครับทุกคน แต่ตัวหนังสือสีแดงคือ น่าจะเป็น
พ่อพ่อพ่อไปรับแม่ก่อนมารับไปรับแม่ก่อนไปรับแม่ก่อน
ภูเขาไฟ
ไปรับแม่ก่อนพ่อ
เดี๋ยวลืมลืมกดชาวประมง
พ่อไปรับแม่ก่อน
ก็ซื้อเรือมาจีให้แม่ซื้อเรือมาจิ
โอเค
ชาวประมงคือคนไหนอ่ะ
ลงลงลง
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูอยากเป็นเด็กแว้นอะ
มันให้ทำ quest คุยกับชาวประมง
อยากเป็นเด็กแว้นอยากขับเรือมั่ง
ก็ยืนยืนนั่นแหละยืนอยู่แถวท่าเรือนั่นแหละชาวประมงอ่ะ
อยากขับเรือมั่งอะอยากเป็นเด็กแว้นอะ
ไหนอ่ะ
อยากเป็นเด็กแว้นอะ
ต้องขายเรือไง
เด็กแว้นนะคะ อยากเป็นเด็กแว้นนะคะ
ก็ไม่เห็นมีใครเลย
กดตรงลูกศรอะไรดีมันก็มีบอกแล้วชาวประมงอ่ะ มันจะแนะนำไป
โอ้โหมันต้องขับเรือไปอ่ะ
เออใช่
แม่ตามมาเร็วแม่แม่แม่มาหาหนู มาตรงนี้ หนูถ่าย
เราจะหาปลาในตำนานหนึ่งตัวนะครับทุกคน ดูมันด้วยว่ามันจะยากแค่ไหน ถือคันเบ็ดก่อน
แม่ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่ขึ้นมา
แล้วก็ตกอัตโนมัติไปเลย
แม่ขึ้นมาเร็วๆอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ไหน
โอเค มันจะยากแค่ไหนแค่ปลาตำนานหนึ่งตัวเนี่ย
แม่แม่ ขึ้นไปตรงกลางนะ
ดูที่จะได้ปลาอะไรเฮ้ย
แม่ก็ขึ้น ไปตรงกลาง
ได้เปลือกหอยครับทุกคน
อยู่
หมานจัดตัวแรกได้เปลือกหอย
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไม่ขึ้น
ตัวที่สองได้ปลาอะไรนี่ ปลา yellow
ชาวประมง
ปลาสีเหลือง
แม่บอก
อะไรเนี่ย
ตรงไปอย่างเดียวใช่ไหม
damselfish ปลาอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเปลือกหอยอีกหนึ่งเปลือกอะไรครับเนี่ย
ดู
นี่
แม่นั่งอยู่เหรอ
กุ้งทะเล พบสายพันธุ์ใหม่ ได้กุ้งทะเลปลาอะไรวะเดียตัวเบลเลอร์เลย เหมือนที่เดียได้อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ไหน
เอาไป
ตัวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดู
ไปเลยเดีย
อุ้ยได้เปลือกหอยแกเปลือกหอยสายพันธุ์ใหม่
ไปตรงไป
แล้วก็มีกบด้วยนะนี่พ่อตกได้นี่ เห็นไหมสี่กิโล
กิโลเอง
กุ้งทะเล
แต่หนูมีของ
ตรงไปเรื่อย
หนูมีปลาตัวใหญ่ สี่ตัว
นี่นะครับทุกคน quest อยู่ฝั่งขวาจับปลาในตำนานหนึ่งตัว
ทุกคนวันนี้น้องไอเดียก็จะมาเล่นนะคะแต่ว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปจับที่ไหนปลาในตำนานแล้วต้องสุ่มตกในทะเลกันนะครับทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า
ทุกคนแต่น้องไอ
แต่ตอนนี้ได้แต่เปลือกหอย
ทุกคนแต่บนแต่ว่าน้องไอเดียมีปลาตัวใหญ่สี่ตัวแล้วนะคะ
ใช่ดิ
ๆเดียโต๊ะ
ใช่
ไปที่เกาะไหนฮะมึงอะ ฮะ
ไม่รู้มันบอกให้ไป
ไปคุยกับชาวประมงอ๋อชาวประมงอยู่บนเกาะภูเขาไฟ
ใช่ไหมเดียข้างหน้า
ต้องขึ้นปล่องภูเขาไฟไปข้างบนไปคุยกับชาวประมงใช่ไหมเดียที่เราเคยไปอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่
แม่ตามหนูมา แม่ตามหนูมาแม่ไม่รู้ทางเข้าหรอก
ที่ที่ที่ไปตกนั่นแหละ
ตามหนูมาตามหนูมาอ่าแม่จะเป็นคนนำหน้าทำไมหยุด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 แม่หยุด
ใช่ไหมเดีย
แม่หยุดหยุดหยุด
แม่ไปแม่ไปบนภูปล่องภูเขาไฟใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ใช่
หยุดอะไรก็มันบอกให้แม่ไป
ไม่แม่หยุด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 ก่อนหนูต้องนำหน้า แม่ขึ้นตามหนู
เดี๋ยว
มันไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ทางขึ้นตรงนี้
ต้องขึ้นไปยอดปล่องภูเขาไฟแล้วกระโดดลงมาง่ายสุด เดี๋ยวพ่อจะไปด้วยปล่องภูเขาไฟอ่ะ
อยู่ไหน แม่อยู่ไหน มานี่มานี่
มันขึ้นแล้ว
ภูเขาไฟอยู่ตรงมาร์คสีแดง ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมเดีย เดี๋ยวพ่อขับเรือไปแป๊บนึง
กระโดดเออ
ชาวประมงยืนตกปลาอยู่ข้างบนน่ะใช่ปะเดีย ใช่ตี
ใช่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 
เดี๋ยวพ่อกำลังขับเรือไป
หนูบอกแม่ไงว่า
รอสักครู่เดี๋ยวก็ถึงนะครับทุกคนแป๊บหนึ่ง อ้าวเช้าแล้ว ตกปลามืดยันเช้าเลย
อืมใช่
ยังไม่ได้เลยปลาตำนานหนึ่งตัว
มาสิบวันนั้นนะเนี่ย
โอ้โหทะเลสวยมากดูดิ
อืม ใช่ตอนเช้าพี่
ทะเลเป็นสีเขียวเลยอะ
ใช่ น้ำเค็มไง ทะเลมันเป็นสีเขียว
อือใช่หรือ
ใช่ไปดูดิ
เค็มก็ต้องเป็นสีขาวที่เกลือ
อืมใช่เหรอจ๊ะ
ใช่
ไม่เสร็จนะ
พอจะถึงเกาะภูเขาไฟแล้วนะ ไอเดียอยู่ไหน
หนูอยู่บนเกาะหนูอยู่บนภูเขาไฟ
อ่านี่นี่พอเห็นเรือจอดอยู่
หนูอยู่บนภูเขาไฟแล้วเนี่ย หนูให้แม่ขึ้นมาตามหนู
พอเห็นเรือจอดอยู่
แม่ตามแม่กระโดดตามหนูนะ ตรงนี้
อ่าพอถึงแล้ว พอจอด
กระโดดตามหนูนะ กระโดดลงไปเลยตรงนี้เออต่อไปตรงนี้ต่อไปตรงนี้
เดี๋ยวเก็บคันเบ็ดก่อน ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะน่ะ
อย่าตกนะตก่นี่คือแบบ
นี พอเจอทางเข้าแล้ว
แม่พามาแล้วนะตรงนี้ตรงนี้ เก่งไว้นะเก่งเก่งเออ
พอเจอทางเข้าแล้วเดีย
ตรงนี้ตรงนี้
พอกำลังไปหา
เกือบตกเกือบตกแม่ลงมาตรงนั้น แม่ตกนะเออตรงนี้
กำลังไปหาแล้ว
ตุย
อ้าว
หมายถึงไอเดีย
ไม่ตุย
ถ้าแม่โดดลงไปได้เลยไหม
ได้ได้เลยตรงนี้
อ่าพอเจอเดียแล้ว
ไปเอ้ยตุยไหม
ไม่ตุยนี่มันเจอแม่แล้วอ่ะ
แม่ตามหนูมานี่
นี่ชาวประมงอยู่ข้างบนตามไอเดียไป ใช่ไหมเดีย คุยเกือบตก
แม่ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้
แล้วก็นั่งตกปลาได้สบายชิวๆเลยนะตรงเนี้ย
แม่
เอาละ เผื่อจะเจอปลาในตำนาน ตกสักหน่อยดิ
ปลาชะโนอยู่ตรงนี้
ชึบ จะได้ไหมปลาในตำนาน มาลุ้นกัน จะได้ปลาในตำนานหรือเปล่าปลาในตำนานหนึ่งตัว
หนูว่าต้อง
ปลาตำนานหนึ่งตัว
ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้ ได้ปลาภูเขาไฟ
แต่ฉันได้ ฉันได้ นี่เปล่าเดี๋ยวโชว์ปลาให้หมดนะจ๊ะปัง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 
ปลาขี้กาก
พี่จัด พี่ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน
โอ้โห ตัวนี้ใหญ่จริง กิโล
สองยี่สิบโลไม่สองโล
ระวังเฮ้อระวังเฮ้อเดี๋ยวพ่อถีบตกภูเขาไฟเลย
ไม่สองสองโลสองโลสองโล สองโลสองโลบอก
หุยส่องประกายแมกมาโกบี้ นี่
ไหนบ้านไปไหน
อ่า นี่ภูเขาไฟได้สามตัวแล้ว
ขอไปหน่อยได้มันไม่มีเลยศูนย์ตัวเอง
โอ้โห ได้แต่ปลานี้แล้วปลาปลาในตำนานเนี่ยมันหายากจริงๆ แค่ตัวเดียวเอง
ใช่สิเดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้มือใหม่นะแม่พ่อ ถ้าเรา พ่อพ่อ
ใครเคยเล่นเกมตกปลาคอมเมนต์มาบอกพี่ที
แล้ว
ปลาในตำนานมันไปหาที่ไหนครับทุกคนหายากจริง ใครรู้คอมเมนต์มาบอกทีนะครับทุกคน แต่พี่ตกมานานแล้วยังไม่ได้สักตัวเลย
จับปลามีค่าสามตัวไม่ใช่
ปลามีค่าสามตัวต้องไปตกที่ไหนก็ได้ตกที่ท่าเรือก็ได้ แต่มันหายากหน่อยนะ ยากมากปลามีค่ากับปลาในตำนานเนี่ยปลามีค่ายังพอหาได้แต่กูนี่ปลาในตำนานหนึ่งตัว ยังหาไม่เจอเลย มันต้องไปหาที่ไหนอะ ปลามีค่าที่นี่ไม่มีนะต้องไปตกที่ท่าเรือ
งั้นเดี๋ยวหนูพาไปนะแม่
หุย ปลาโลมาสดใส พบสายพันธุ์ใหม่
ไหนไหน
เดี๋ยวพ่อให้ดูรอกลับท่าเรือก่อน
ไหน แม่เดี๋ยวหนูพาไปตกปลามีค่า
กลับท่าเรือไหมนะไปตกปลามีค่า
แม่ตามหนูมานี่
กลับไหม ฮะ ไปกลับท่าเรือกัน
ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ที่หนูยืนอะลงมาตรงนี้ ไปไปแม่ไป
ไป เดี๋ยวตกอีกตัวนึงเดี๋ยวกลับท่าเรือแล้ว
นี่ หนูไม่ได้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แม่จุดตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เอา เอา อย่าไปตกมั่วทำไม
กดโดนนี่แบบ
ไป
แม่ตามมา
กลับท่าเรือกันดีกว่า
ตามมาแม่ นี่ตรงนี้ตามหนูมานะ
ไปเรือพ่อจอดอยู่ข้างล่างข้างนอก ตามมา
เอาปังอ่ะ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
กลับท่าเรือแบบอัตโนมัติ
ตาย
<laughs> ไม่ต้องขับเรือ
ตายแม่แม่อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
ว้ายแม่ตามมานี่แม่หลงทาง
พ่อ พ่อกลับท่าเรือแบบอัตโนมัติแบบไม่ต้องขับเรือกลับเลย
แม่หลงทาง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 
ไม่ได้ลง
เอาละ นั้นเรามาตกหาปลาในตำนานหนึ่งตัวตรงนี้กันดีกว่าครับทุกคน ไหนดูที่เราได้ปลาอะไรมามั่ง
ตายอัตโน
นี่ดู
ไม่ต้องกลับเลย
เดีย
ฮะ
พ่อได้ปลาตัวเบ้อเร่อเลย อู้
แม่แม่แม่จะมาไปโชว์ไหนไหนอยู่ไหน
เป็นไง ได้ปลาตัวยังใหญ่
แม่จะมาไปโชว์ใช่ไหม
เอ้ยแต่ของไอเดียเป็นสีแดงเหรอไหนไหนเอามาโชว์ดิ
นี่ ปัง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 
อือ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 
ปัง มีมี
ได้ปลาใหญ่หลายตัวทำเป็นมาโชว์
ฉันหนูเยอะกว่า
คอยดู ถ้าพ่อได้ปลา
อ๋อถ้ามึงไก่เดียตายกูก็กลับไม่ได้อยู่ดีกูไม่ได้ซื้อเรือมา
เออมึงไม่ได้ซื้อเรือ
แม่แม่แม่
โอ้
แม่ก็ตายที่เราอะสิ
มาครับทุกคนเรามาหาปลาปลาในตำนานกันต่อดีกว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ ตกเลยอัตโนมัติสักสิบไม้จะได้หรือเปล่า
แม่ตกปลาตรงนี้ก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
หายากจริงปลาในตำนานอะ
แม่ฉันได้ตาตำนานสิ
ออกทะเลไปตกจนทั่วทะเลแล้วยังไม่ได้สักตัวเลยดูที่เนี่ยฝั่งขวาครับทุกคน quest ฝั่งขวาเห็นไหม ปลาในตำนานหนึ่งตัว หายากจริง
มีไปสิบตัวนะเนาะ ใครเคยเล่นเกม ตกปลาแล้วโมโหอยากได้ปลาในตำนานที่หายากมั่งคอมเมนต์มานะคะ
พ่อนี่เนี่ยโมโห ตกตั้งนานยังไม่ได้เลย
ฮะ
ใช่ตกละวาตุยด้วย ไอเดียมายืนตกข้างพ่อเหรอ
ก็ ใช่
ระวังโดนพ่อถีบตกน้ำนะ
<laughs> หยิบตกน้ำไม่เป็นไรขึ้นได้อุ้ยทำไมได้ใจหอยอ่ะ
ไอ้แห้วมึงอยู่ไหน
อยู่ที่ท่าเรือ
ไม่ได้เลยไงแม่บอกเออ แม่น้ำสวยมาก คือแบบโอ้ย ปัง นี่ฉัน
ตกไปประมาณเจ็ดไม้แล้วครับทุกคนยังไม่ได้เลยปลาในตำนานได้แต่ปลาอะไรก็ไม่รู้กับเปลือกหอย
นี่ฉัน
นี่ได้ปลาสีขาวตัวนี้แก
ฉันเจอใจแก
ใครรู้บ้างครับทุกคนว่าปลาในตำนานมันต้องไปตกหาที่ไหนถึงจะได้ แค่ตัวเดียวหายากจริงๆ สงสัยวันนี้ต้องหยุดหาปลาในตำนานก่อนนะครับทุกคน ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มาหาปลาในในตำนานใหม่ วันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ปลาในตำนานมันหายากจริงๆ quest นี้ทำยากจริง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องไอเดียด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มีมีมี